อื้อหือ อาหาร เสบียงนะครับ ไม่อยู่สองวัน เตรียมไว้ให้ เมจ๋านะครับ ใช่ไหมพ่อไม่อยู่สองวันอย่าดื้อนะ ใช่ไหม พักผ่อน หยุดงานสองวันพักผ่อนนะเม เข้าใจ ให้หนูพักไปด้วย นะครับ นี่เตรียม เสบียงเตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ ขอบคุณนะครับ